อ้าวสบายดีเนาะมื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งจัวน้อยเพิ่นอ่านใบเสี่ยงซีให้ญาติโยมผู้ที่มาเสี่ยงซีเบิ่งเนาะเออนี่คือผู้ที่ว่าเสี่ยงซีออกมาแล้วมันก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะเพิ่นก็พรมน้ำมนต์ให้เด้อเออนี่คือเพิ่นว่าเพิ่นก็สิพรมน้ำมนต์หลายแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าบ่ดีแฮงหรือจั่งใดเนาะ
มื้อนี้บ่ต้องอาบน้ำเลยเนาะ
เพิ่นพรมให้หลายคักเลยเพิ่น <laughs> ผู้นี้นี่คือสิแบบว่า <laughs> มันบ่ค่อยดีปานใดเนาะก็เลยแบบให้เพิ่นพรมน้ำมนต์ให้หลายแหน่เนาะเออคันผู้ว่าผู้ใดที่ว่าเพิ่นจับแล้วถูกกันดีเพิ่นก็บ่ได้พรมน้ำมนต์ให้หลายเนาะเพิ่นก็สิเพิ่นพรมน้ำมนต์แล้วซะอาบน้ำ <laughs> หมอลำเราก็คือสิบ่ได้อาบน้ำเลยบ่ได้เพราะว่า
ไปเด้อ
เณรเพิ่นอาบให้แล้วเนาะจัวน้อยเพิ่นอาบแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> พากันหัวน้องสนั่น <laughs> จับถูกกันบ่ค่อยปานใดเนาะเออก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้มาเสี่ยงซีอยู่เบิ่งเณรน้อยเพิ่นอ่านใบเสี่ยงซีให้เบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวอีกสักพักเพิ่นก็สิอ่านใบเสี่ยงซีให้เราเบิ่งเนาะ
มันอากาศร้อนเนาะ
เจ้าจักถึกได้กันเสือจุลพ้นถึงมาทำวนเวียน
เออก็สิประมาณนั้นนะบรรยากาศรอบๆงานมื้อนี้งานอยู่บ้าน
มันบ่ดีเพิ่นเลยสาดน้ำมนต์ให้หลายบ่
เซ็ดน้ำอ้อมเนาะเมืองโขงเนาะพี่น้องมื้อนี้มาลำเออ
ขอขนม
หมอลำวงเพชรพูนไชเฮามาลำนี่เนาะเออ
ปีนี้โศกบ่ให้ช่วยซ้ำตึมเข็นจะมีคนยาสาดเบียดเบียนปองให้สาสวยลาย
เอามาเบิ่งผู้ต่อไปเนาะเนี่ยเออ อันนี้ก็ทีมงาน หมอลำเฮานี่แหละเออเพิ่นก็เสี่ยงมาแล้วก็
กันที่หกนะ
จัวน้อยหรือว่าเณรบ่เพิ่นก็สิอ่านให้เราฟังเนาะอืม
กันที่สี่
เจ้าหักจับโอ้ยไม่เจ้าหัก เจ้าหักจักถึกใดกันเสือจูนาพุ่นถึงมาพังวุ่นเวียนเดินพนาดอยไม้ได้เราไปพังโพเจตาบทพันป่ามาพังใดรัดปนคบเก่ากะนองเนื้อปีนี้โศกมาหายช่วยซ้ำตืมเขียนแต่มีคนแดดสาปีเปลี่ยนปองให้เจ้าสาสุรางคนนามพุทธมุนเด้อฟังเด้อกันที่เจ็ดไพ่ผู้จักเสียงใดกันเสือมหาพ้นกำลังเดินไปสนพันมาได้มือให้เราไปพามโพตาบโสโซเพนอนุตราเจ้าลือสีเท่าผู้โยภัยเพียนคอสิบอกให้สีโศกใหญ่มหาไซมีตังของเขาเหลืองโศกสีม่วนมาให้ทำถึงความเจ็บไข้วัดไอตุกโศกว่าพอเห็นเว้นบ่ต้องบุญเจ้าหากบักไม้ทันเลย
เออตาดำน่ะต้องสาดน้ำมนต์หลายๆเด้อดำตาดำนี่ต้องได้น้ำมนต์หลายๆ
สกตวะพุทธรัตนังโอตตังอุตมังวลังยิตังเทวมนุสนังพุทธเตเสนะโสตินานาสันตุปตวะสัพเพทุกขาบุปสมินตุเตสกตวะธรรมรัตนังโอตตังอุตมังวลังปาวุปาริราหูปัสสมนาธรรมเตเสนะโสตินานาสันตุปตวะสัพเพธรรมะอุปสมินตุเตสกตวะ
น้ำบ่ต้องอาบมาแลง เพิ่นอาบน้ำมนต์ให้แล้ว
ธรรมรัตนังโอตตังอุตมังวลังปาริราหูปัสสมานาธรรมเตเสนะโสตินานาสันตุปตวะสัพเพทุกขาบุปสมินตุเต
กันที่เจ็ดนี่ดีอยู่เนาะกันที่เจ็ด กันที่เจ็ดหรือกันที่สิบเอ็ด
กันที่เจ็ด ได้เดี๋ยว ไปหักจักถึกใดกันซื้อมหาพ้นกำลังเดินไปสวนผ่านมาได้มือได้เราไปพามพอตาปโสทรงเพนอนุตตราเจ้าเลือสีเท่าผู้โยไปเทียนคอสีบองให้สีโศกใหญ่มหาไซมิ่งตั้งของข่าวเดืองโศกสีมอนมาให้ตามถึงความเจ็บไข้วัดไอทุกขอโศกว่าบ่เห็นเว้นบ่ต้องบุญเจ้าหากบักไม้ท่านเอ่ย
ไปอาบน้ำปะ